สวัสดีครับ EP นี้เรามาเล่นตัวใหม่ครับ ชื่อ
分些灵气在
อ่านไม่ถูกเหมือนกันว่า Qi Wangyou ครับ เดี๋ยวรีบอธิบายก่อนครับว่าอันนี้เป็นระบบใหม่ของ rank ครับ ก็เดิมจะเป็นเรื่อง Resonance ตอนนี้เป็นเรื่อง อัพ skill แล้วกันประมาณนั้นครับ อัพการ์ด skill ก็จะมี3 choice ให้เลือก ถ้าเลือก choice แรกจะมี skill ของสายนั้นให้เลือกอัปเกรดครับ อัปเกรด skill ประมาณนั้นครับ ส่วนตัวละครใหม่เป็นสาย5ธาตุครับ ยังผมเพิ่งเล่นในวันแรกที่ตัวละครเข้าเลยครับ ยังไม่ถูกเลือกไม่ถูกว่าจะเล่นสายอะไรครับ ก็ ดูไปพร้อมกันครับ ตาเกมนี้ไม่ได้ที่1ครับ เล่นยากจริงครับ ยังไม่ได้ที่1เลยครับตัวนี้ ส่วน passive แรกครับ ก็คือเหมือนเป็นกระเป๋าเก็บการ์ดครับ ก็ กด Q ครับ แล้วจะมี3ช่องมาให้เก็บ ถ้าเอาเข้าไปเก็บจะได้ค่าตัว CUL ข้างบนครับ ค่าสมาธิแล้วกัน ประมาณนั้น แต่ถ้าเอาออกก็จะลด1ครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เอาเข้าก็ลด เอาเข้าก็เพิ่ม เอาออกก็ลด ส่วน ใบแรกครับ ใบซ้ายสุดที่เอาวางครับ ถ้าเป็นธาตุไหนจะได้ธาตุนั้นขึ้นมา active เลยครับ ข้อดีคือประมาณนี้ครับ ผมก็ play safe เลือกเป็นสายยามาครับ แรกๆจะเน้นเป็นที่ทำ damage ครับ อันนี้ก็ผมยังไม่อยากย่อย ผมก็เอาไปใส่ไปเก็บไว้ข้างบนครับ ข้อดีครับ เทคนิคนี้คือพอเราย่อยออกหมดที่เราไม่ใช้ครับ เราย่อยแล้วเราก็เอาที่ใช้ไปเก็บใส่
一
จะทำให้เราได้ EXP เกินมา3ครับ เนี่ยเราค่อยเอากลับมา
生涯。
เพื่ออัพขั้นเป็นขั้น2ครับ อัพขั้นต่อไปประมาณเนี้ย อันนี้คือเป็นเทคนิคนึงครับ ส่วนเรื่อง buff ของ rank ครับ มันคือตัว Mirage เนี่ยครับ มันจะมีเวลา cooldown บอกอยู่ครับ บาง buff อะครับ มันต้องรอครบเวลาก่อน หรือไม่ก็บาง
不想如此。
buff ก็กดเลือกแล้วได้ผลเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องเข้าไปอ่านเอาครับ มันไม่ได้ออกมาเหมือนกันทุกรอบครับ มันจะสุ่มออกมาให้ แต่ว่าตอนเริ่มเกมมันจะมีอันแรกคืออัปเกรดการ์ดมีเหมือนกันทุกรอบ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเล่นอัปเกรดการ์ดไหมหรือว่าไม่อัปเกรดครับ ก็คือการ์ดที่เราเลือกมันจะถูกอัปเกรดไปเลยครับ จะไม่เจอตอนที่เป็น เวอร์ชั่นน้อยๆครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสายธาตุคลิปแรกของช่องด้วยครับ ก็เดี๋ยวอธิบายการเล่นสำนักธาตุ สำนักธาตุก็แบ่งเป็น5ธาตุครับ ดูด้านซ้ายบนจะมีวง มี การแพ้ทางไม่ใช่การแพ้ทาง การเชื่อมของธาตุครับ ก็คือ ถ้าเรามันจะมีไม้เชื่อมไฟ ไฟเชื่อมดิน ดินเชื่อมเหล็ก เหล็กเชื่อมน้ำครับ การจะใช้ตัว ตัว ความสามารถ passive ครับเนี่ยไอตัวด้วยใบที่3ครับมี Earth Spirit ครับก็คือมันต้องมี Activate Earth Spirit buff ติดขึ้นมาก่อนถึงจะใช้ความสามารถนี้ได้ครับ แล้วตัวกระเป๋าเก็บการ์ดของเราอ่ะก็คือใบแรกอ่ะจะทำให้ติด Activate ของท่านนั้นได้ประมาณนั้นครับ
我不想如此。
ส่วน ไอตัวที่เรียงด้านหัวข้างบนนะครับก็คือถ้าเราเอา อย่างดินเชื่อมกับเหล็กใช่ไหมถ้าเอาเหล็กมาวางต่อจากดินอ่ะก็สามารถใช้ความสามารถของเหล็กได้เลยครับไม่ต้อง activate ตัว สปิริตของเหล็กก็ได้ครับมันคือ ความสามารถเชื่อมกันประมาณนั้นครับ เดี๋ยวถ้าในคลิปมีตัวอย่างเดี๋ยวชี้ให้ดูครับว่ามันเชื่อมกันได้ยังไง ตอนนี้เน้นอัปเกรดการ์ดเพื่อให้ ถ้าหยิบอย่างนี้แสดงว่าเล่นธาตุน้ำครับ หลักๆตัวเนี้ย เหมือนมันถูกออกแบบให้เล่นน้ำกับพืชครับ แต่คนก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยบางทีก็แวะไปทางสายอื่นได้ครับ เห็นหลายคนก็เล่นไฟครับถ้าเกิดได้การ์ดดีๆมาหรือ buff ดีๆมา ก็ Cosmos Seal ครับทำให้ใช้สปิริตของใบถัดไปได้เลยครับแล้วก็จะ active ตัวสปิริตของใบที่ใช้ด้วยครับ ก็ดีนะก็ดี เผื่อเราไม่มีตัวการ์ด Active Spirit อันนี้ buff ครับก็อันแรกเป็นลบ Max HP 2เพื่อบวกค่าสมาธิ 1
花草也是会生气的。
อันที่2เหมือนจะเป็น เรียกการ์ดมาให้ย่อยครับบวกค่าสมาธิ เจอเจกงเล็บครับตีแรงจัดและ skin อย่างสวย เป็น skin ใหม่ของ patch นี้ครับ season 7
这就不行了。
เท่จัด แล้วยาก็มาให้กินครับจริงๆผมควร อัปเกรดเป็นขั้น2ก่อนนะแล้วค่อยกินถึงจะคุ้มกว่า ส่วนอันที่3นี่เพิ่มค่าสมาธิ5เป็นการชั่วคราวครับแล้วก็จะ reset ก่อนจะถึง next battle เหมือนก็คือถ้าผมเลือกอันนี้ผมสามารถ level up ได้ทันทีเลยเนี่ยเพราะว่าผมขาดอีก4สมาธิ แต่ผมเลือกเป็นอันแรกไป เน้นถาวรเหรอผมว่าอัน3คุ้มกว่านะ ตอนนี้ค่าฉีเราไม่ค่อยมีครับ ไม่พอเท่าไหร่ มีแค่1ก็พอใช้แค่ไฟ Spirit Scarlet Flame ครับ เจ้านกตี3ทีครับ 4 3 12 เน้นพยายามเอา damage แรงๆเอาไว้ด้านหน้าสุดก่อนครับ เพราะตอนวนกลับมามันจะได้
花草也是会生气的。
ทำ damage แรงก่อน มาเจอคิริโตะคุงของคลิปแรกของเราครับ ตีแรงจัด อัปเกรดขั้น3แล้วครับ เป็นสายยันครับ แล้วก็ตีดูดเลือดเหรออันนี้ แต่ว่าติดเกาะ อุ้ยตีแรงจัดครับ แล้วก็อัปเกรดได้แล้วครับ Heaven Lane ก็เป็นการฮิวขึ้นมา
一起享受这片刻的宁静。
ฮิวครับ คนที่ค่า Destiny น้อยกว่า 90 ก็จะได้ฮิวด้วยคนละบวก5ครับ ตอนนี้ข้อเสียเปรียบผมคือไม่มีฉี่ไว้เล่นการ์ดที่มันใช้ฉี่ครับ เสียเปรียบนิดหน่อยครับ เลือกที่จะใช้ Water Spirit Turbulence ไวๆครับ ให้มันแบบแอดหนึ่ง เอาไม่ใช่ดิ มันไม่ได้แอดเนาะ มันแรงตาม Force Water แต่ผมไม่มีนะ
花草也是会生气的。
เจอพี่เสือครับ ตัวนี้เล่นง่ายครับ เล่นได้2สายครับ เป็นดินกับสายฟ้าครับ ไอ้ดินกับเหล็ก เน้นแบบอึดๆ ยิ่งอึดก็ยิ่งแรงโดยประมาณครับ แล้วก็ได้ค่าเจาะเยอะด้วยครับ เป็นตัวที่เก่งจัดเลยครับ แพ้รัวแล้วตนตีอย่างแรงครับ จริงๆตัวบัฟเนี่ยเราไม่ต้องรีบเลือกก็ได้นะ อันนี้เสีย Destiny เพื่อเพิ่ม Max HP กับเสีย Destiny เพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนการ์ดครับ Exchange Card ผมก็เลือกเป็น Max HP ไป ในตอนนี้ผมไม่มีธาตุดิน อ๋อ มีอยู่ครับ มี Active ครับ เบาๆครับ Spirit Seal ครับ ตอนนี้การ์ดผมไม่ค่อย combo เท่าไหร่ครับ ก็มีแค่ Attack แล้วก็โล่ประมาณนี้ครับ
花草也是会生气的。
มี Attack กับเกาะไม่มีอะไรเลยครับ เจอคนที่เขาเล่นเป็นจริงๆครับ นี่ครับ เขาเล่นเป็นสายไฟ โอ้ แล้วก็ได้การ์ดดีด้วยครับ ฮิวบวก12 ไฟบวกพืช อ๋อ ก็มีดินด้วยครับ เนี่ยเขาเชื่อมกันอย่างนี้ครับ จริงๆ โอ้โห เขามีครบทุกธาตุเลย แพ้รัวๆเลยครับ แล้วเวฟอัปเกรดได้ครับ แต่ว่ายังไม่มีฉี่ไว้ใช้ครับ ก็ เอ๊ะ แต่ตอนนี้ผมขาด3ฉี่นะ ผมสามารถใช้สูตร เพื่อย่อยไม่ใช้3อัน เพื่ออัปเกรดขั้นเป็นขั้นที่ขั้นต่อไปได้ครับ แล้วผมเลือกที่จะย่อยธาตุพืชครับ แสดงว่าตอนนี้จะไม่เล่นพืชแล้วครับ
我感受到
น่าจะเป็นธาตุน้ำเป็นหลัก
万物先天所蕴灵气。
อ๋อ ตอนนี้เรามีฉี่เพิ่มมา2ครับ นี่สามารถเล่น Water Spirit Wave ได้ครับ วางผิดนิดหน่อยครับ จริงๆเวฟควรอยู่ใบที่ 3ครับ
花草也是会生气的。
เจอสำนักเต่าครับ ตีแรงจัด แล้วก็การ์ดที่อัปเกรดมาครับ เป็น Astral M Astral Move ครับ ทำ damage เพิ่ม Star Power แล้วก็ติด chain ด้วยครับ ค่อนข้างดีเลยอะสำหรับสายเต๋าอะการ์ดเนี้ย แล้วก็ของผมเป็น M Wood Spirit Recovery ครับ ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันครับ ก็มีไว้อ่านเยอะอยู่ครับ Restore your HP to what it was at start of your last turn ครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่ามันทำงานยังไงครับ ผมก็เลือกดินไป active ตอนต้นครับ แล้วก็ passive ที่3ครับ ก็คือพอเรา ใช้การ์ดที่ไม่เกี่ยวกับธาตุครับ จะทำให้เรา ได้ Active Spirit ธาตุพืชครับ ตอนนี้เราได้ฉี่เพิ่มมาอีก2ครับ จากการ์ดใบนี้ Recovery ส่วนธาตุเหล็กผมไม่มีแล้วนะในการ Active อะแต่ว่าที่ Metal Spirit Charge ยังวางได้ก็คือมันเชื่อมต่อจากดินครับ มันวางต่อจากดินมันก็เลยทำงานได้ครับ
我不想如此。
เจอนักดาบประจำตัวครับ ดาบประจำตัวเขาแรงจัด เล่นเป็นสาย buff attack แล้วก็ตี4ทีครับ แรงจัด โอ้ แต่เราแรงกว่าครับ เกตเวฟครับ มาอีกแล้วครับ มาเพิ่มฉี่ให้เรา แล้วก็ buff next battle ถ้าชนะได้ exchange next battle ถ้าแพ้จะเสีย Destiny น้อยลงครับ ก็เลือกเป็นชนะแล้วกัน ตอนนี้ค่าฉี่เรามีเยอะครับ ก็ใบไหนไม่ค่อยใช้ก็เอาออกมาครับ แล้วเราก็ใช้เชนในการลดการใช้การ์ดไปครับ เพื่อไปเร่งให้เกิด ใช้การ์ดที่เราจะใช้ไวๆครับ ดีแล้วเจอธาตุที่ไม่ได้เล่นรัวๆเลยครับ เอ้าเจอครับของดี ตัวคอสมอสซิลเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ การเรายังดีไม่สุดครับ ก็ ใช้รีใช้อยู่ครับตอนนี้
我不想如此。
เจอเจ๊กงเล็บ skin ใหม่ครับ เท่จัดจัด แจก debuff มาให้เราหนึ่ง debuff แล้วก็ สายต่อยครับ โอ้แล้วดูด HP เราไป โล่เราบูดเลยครับ นี้กันได้นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มฉีกับเพิ่ม
这下不用 害怕。
Force of Water ครับ Force of Water ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนพิษครับ แต่ว่าเป็น damage จากฝั่งเรา ก็คือทำ damage ทุก turn รอบหน้าเจอสายไฟครับ
我不想如此。
โอ้แล้วก็ตีรัวตีรัวๆแรงๆด้วยครับ แล้วก็ chain มาตี damage โอ้แรงตามธาตุที่หลากหลายครับ แล้วก็เหลือแต่ธาตุหลากหลายของเขาครับ damage ผมแรงกว่าครับ อันนี้เป็นการ์ดประจำตัวครับ ก็ ความสามารถก็ heal ทั้งสองฝ่ายใส่เกราะให้ทั้งสองฝ่ายครับ แล้วก็จะพัก turn คนละหนึ่ง turn ทั้งสองฝ่ายครับ ประมาณนั้น นี่เป็น buff ครับ เป็น buff เกี่ยวกับ ดาวอิสลิทึมครับ ผมก็เลือกเป็นดาวอิสลิทึมใส่ใน pool เหรอ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ได้การ์ด chain มา2การ์ดครับ Ultimate World ครับ Formation ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ก็เลยรีทิ้งไปครับ ตอนนี้อยากได้มังกรทองมากกว่า เชนพืช
适可而止吧。
จริงๆเชนพืชก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันต้องเล่นกับสายที่มันเพิ่มบัฟโจมตีครับ มันถึงจะคุ้ม แต่ว่าเราไม่มีอะไรมาเพิ่มก็จะตีแค่ ดอกละสองดอกละสอง เจอสาย ฝ่ามือครับ เขาจะลบ debuff ของตัวเองไปเรื่อย แล้วก็ฮิวแรงๆ แล้วก็ คอยเพิ่ม damage หมัดครับ แล้วก็ ทำ damage รัวๆใส่เรา มาดูกันว่า buff หมัดกับเขากับ buff Force of Water ของเราจะอันไหนจะเร็วแรงกว่ากันครับ โอ้ เป็นเขาปิดเราได้ก่อนครับ โอ้ Great Wave ขั้น2 1ใบแล้วครับ หลักๆคือเรายังไม่มีมังกรทองเลยครับ อันนี้เพิ่ม Attack ครับ ทำให้พวก พืชเชนใบหลังๆของเรามันยิงแรงขึ้นหน่อยครับ โอ้ skin สวยจริงครับตัวนี้
适可而止吧。
เจกงเล็บ skin ใหม่ครับ สวยมาก เราก็ buff ฉี่ buff Water of Force ไปก่อนครับ buff ไปเรื่อยๆครับ ยิ่ง buff ยิ่งแรงครับ มันก็เหมือนเป็นการแจกพิษไปเรื่อยๆครับ อารมณ์ประมาณสายพิษครับ ตอนนี้เราที่เราเล่น ส่วน Turbulence ก็เหมือนเป็นการเอาพิษมาโจมตีครับ ประมาณนั้นครับ damage turn ละ15แล้วครับ ตอนนี้เป็น turn ละ22ครับ แล้วก็ยิงไปครับโอ้ย damage 58 Fire Element Circle ครับ ต้อง วางแบบต่อเนื่องกันครับ Great Wave ตอนนี้มี ขั้น2 2ใบแล้วครับ เจอกับคิริโตะคุงครับเลือดเหลือ1เล่นเป็นสายน่าจะเป็นสายโล่ครับ สายเชนโล่ครับ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ไอ้ดาวริทึมออร่านี่คือเอาลงการ์ดพูไปแล้ว แต่ก็ไม่เจอสักทีครับ ไม่เจอ Exchange ไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่เจอมาให้ใช้สักทีครับ อุตส่าห์เสียเลือด5ไป ไม่คุ้มเลย โอ้ คนนี้เป็นสายพืชบวกไฟครับ น่าสนใจนะ ตีแรงๆ หลายๆฮิตอะไรเงี้ย
花草也是会生气的。
โอ้ คนนี้ตีรัวครับ ปั๊มฉีมาแล้วครับ ปั๊มอีกครับ รู้เลยว่าใบปิดเขาคืออะไรครับ ตีแรงตามฉีแน่นอนครับ บัฟฉีเพิ่มไปอีก แล้วก็ อุ้ย ดีนะว่าเขาเป็นขั้น1ครับ เลยยังแรงไม่มาก ถ้าเลเวล2นี่อาจจะเจ็บครับ เขามั่นใจว่าใบนี้เขาจะปิดเราได้ครับ เลยไม่ใส่การ์ดที่เหลือเลยครับ แต่เขาปิดไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ โดนเราปิดแทน ดีนะเลือดผมเยอะ เขายังเบาอยู่ด้วยครับ ได้ตัวมาให้อัปเกรดพอดีครับ ระหว่างวาง1-1กับอัปเกรดเป็นขั้น2ก็ค่าเท่ากันครับ ได้2 stack damage เท่ากัน เลือกครับว่า จะแปะพิษหรือว่าจะอัปเกรดการ์ด ที่เลเวล1ตอนสู้ครับ ผมไม่ได้เล่นสายพิษอยู่แล้วก็เลือกเป็นอัปเกรดการ์ดครับ แต่ว่าการเลเวล1ผมก็เหลือไม่เยอะละ เหลือแค่2ใบนี้ครับ 2ใบสุดท้ายของเรา ได้นกไฟมาครับ ไฟต้องต่อจากพืชก็เนี่ยใช้ได้อยู่ แต่ว่าพอต่อไปแล้วใบพืชข้างหลังก็ ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่มี ตอนนี้เราไม่มีตัว มา activate ตัวพืชครับ ถ้าจะใช้ต้องจัดกันใหม่ครับ ผมเช็คดูแล้วผม น่าจะกลัว damage เขาครับ ก็เลยขอเอามังกร น้ำตัวนี้มาช่วยลดทอน damage ที่จะได้รับลงสักหน่อยครับ
适可而止吧。
ส่วนตัว chain เหมือนจะวางผิดตำแหน่งครับ ควร buff attack ก่อนแล้วค่อยตีครับ โอ้แต่เขา chain ไวจริงครับ การ์ดใหม่นี่คือเข้ากับ สายนี้จัดๆเลยครับ chain แล้วแรงด้วยครับ chain รัวเลยครับตอนนี้ ขนาดเรามีลดทอน damage แล้วยังเจ็บเลยครับ เรียบร้อยครับ แท็ก ได้ที่4ไปครับ
还是不太擅长与人争斗。
วิธีเล่นสายธาตุก็ประมาณนี้ครับ